สวัสดีทุกคนและตอนนี้เราอยู่กันใน น่าจะเป็นสุสานหรือว่า เป็นบ้านร้างหรือที่ไหนสักที่เนี่ยแหละที่นี่มีหีบเก็บของและนั่นคือผีอ้าว เราจะต้องรีบออกจากที่นี่ให้ได้โอ้พระเจ้าช่วย มันมาแล้วผีจมูกบาน บอกตรงนี้เลยว่าขาผมสั่นเลยครับ ใจเย็นๆก่อนนะมันต้องมีทางสิเราต้องเก็บของในหีบเก็บของอันนี้ให้ครบแล้วก็หนีจากผีรูจมูกบานนี้ให้ได้ โอเคฉันจะรีบเก็บให้ครบเดี๋ยวนี้ล่ะ
เร็วเข้าเจ้านายไดโนเราไม่มีเวลาทั้งวันนะ
ใจเย็นนะบ๊อบบี้ฉันกำลังรีบอยู่อะ พี่ฮะ เร็วเข้าผมจะหลอกล่อมันให้ โอ้โหทุกคนตอนนี้นะคะน้องๆแฟนคลับเข้ามาเล่นด้วยโอเคได้ทั้งหมด3อันแล้ว พี่ครับเสร็จได้ยังช่วยหลอกล่อมันไปตรงอื่นได้ไหมโอเคทุกคนมันจะมีนะคะอีกอันนึงที่อยู่ตรงบันไดเราต้องลงไปข้างล่างตอนนี้ละจังหวะที่ดีครับ
เจ้านายเร็วๆอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอเคได้แล้วค่ะทุกคน มาทุกคนเราจะเอานะคะสิ่งนี้เนี่ยไปติดกับประตูแล้วเรานะคะจะโยกเพื่อให้ประตูเปิดเอาแล้วเอาแล้วนี่ไงนี่ไงติดตั้ง เอาเหลืออีกอันนึงทุกคนแล้วอยู่ไหนอะนั่นนะดิ อยู่ไหนเนี่ยเร็วๆเข้าครับพี่ผมจะแย่แล้ว ตรงนี้ก็ไม่มีตรงนั้นก็ไม่มีเอ๊ะแล้วตรงไหนอะ พี่ถามผมผมจะรู้ไหมครับพี่ลองกลับไปดูใหม่สิครับมันน่าจะอยู่แถวๆนู้นนะ โอเคเดี๋ยวพี่กลับไปดูก่อนนะ เร็วเข้าครับพี่เราไม่มีเวลาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะพี่คิดว่ามันน่าจะอยู่ในกล่องแต่กล่องมันอยู่ไหนอะ เอ๊ะหรือว่าจะอยู่ตรงนี้นะครับผมดูก่อนไม่มีครับพี่ไม่มี โอเคฉันคิดออกแล้วไดโนหมายความว่ายังไง ฉันเห็นอะไรแวบๆตรงนี้แป๊บหนึ่งนะเข้าไปดูก่อนนี่ไงแวบๆไม่ใช่ซะหน่อยไดโนโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงข้างบนนี้นี่ไงในหีบเก็บของอันนี้ มีหีบเก็บของข้างบนด้วยอ่ะติดตั้งเลยแล้วกัน เรียบร้อยมาเร็วผ่านแล้วรีบไปกัน และนี่ก็คือประตูมิติ เราอยู่ในบ้านร้างจริงๆด้วยแต่ที่นี่จะวาร์ปไปที่ไหนล่ะเนี่ยลองเข้าไปดูเถอะนะ ฮึวาร์ปมาแล้วทุกคน โอ้โหที่นี่มันน่ากลัวมากเลยอ่ะ ฉันสัมผัสได้เลยว่าที่นี่ต้องมีอะไรบางอย่าง มาเร็วมาหาทางออกได้ โอ้โห มาแล้วทุกคนโอ้โห ผีตัวนี้นะคะจมูกบานเหมือนกันแต่รอยยิ้มของมันสยองกว่าเราจะต้องหาทางออกโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่มันอะไรเนี่ยมันเป็นสุสานนะทุกคนแล้วมันก็ตามมาแล้วเนี่ย
เจ้านายรอบ๊อบบี้ด้วยอะเจ้านาย
บาร์บี้มานี่แล้วตรงนี้มีดาวด้วยอะเฮ้แต่เราเก็บได้ไหมเก็บไม่ได้อะ เฮ้ยฉันรีบไปไหน เฮ้ยอย่านะอย่าเข้ามานะอย่าอย่าอย่าพี่ฮะเราต้องรีบหาทางออกจากที่นี่ให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วทางออกมันอยู่ไหนเนี่ย ที่เดินมาทั้งหมดก็เห็นมีแต่ประตูบานนี้ แล้วจะไปหาสวิตช์จากไหนอะ เรื่องนั้นผมไม่รู้ บ๊อบบี้นายรู้ไหม
ถามบ๊อบบี้แล้วบี้จะรู้ไหมเนี่ยโอ้ยคิดดิฉันจะมองอันนั้นนิดคิดหน่อย
วิธีเดียวที่จะเอาสวิตช์มาได้ พี่ครับแย่แล้วอะไรเกิดอะไรขึ้นพี่ครับหลบไปหลบไปแล้วครับพี่ไปอยู่ข้างหลังผม อะไรไม่เห็นมีอะไรเลย หลบไปครับพี่ผมจะปกป้องพี่เองพี่หาวิธีเปิดประตูให้ได้นะครับ ฮะเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป ไม่ทันแล้วครับพี่ เฮ้ย นั่นมัน
แย่แล้ว ไม่ทันแล้วอ่ะ
อย่านะ ไม่มีทางออกอีกแล้ว ทำยังไงดี
มันก็น่าจะมีทางออกอะแต่เจ้านายคิดไม่ออกเองหรือเปล่า
เราจะปล่อยให้น้องมาช่วยเราแล้วตายซ้ำตายซากแบบนี้ไม่ได้เราต้องหาทางออกให้เจอ
แล้วทางออกอยู่ไหนอะ
เฮ้ยผมไม่รู้ครับพี่ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีทางไม่มีทางอีกแล้ว ขอโทษนะเพื่อนขอโทษจริงๆขอโทษที่ไม่ดีพอ
เจ้านายอย่าเพิ่งมาเช่า
พี่ครับ รีบหาทางอย่ามัวแต่ร้องไห้ พี่ครับ
เจ้านายหยุดร้อง
ไม่มีอีกแล้ว ไดโนหยุดพร่ำเพ้อพรรณนาได้แล้ววิธีการก็คือ เจ้าแม่ บังอาจมาฆ่าเจ้าแม่เหรอนี่แน่นี่แน่อย่างนี้ต้องเจอดี
เจ้านายจัดการมาเลยจัดการมาเลย
ไดโนเร็วเข้า ฮะได้สวิตช์มาเฉยเลยอะ สรุปว่าที่พี่เอาแต่หนีเนี่ยมันไม่ใช่ว่ะทุกคนเราต้องจัดการนะคะกับเจ้าผีตัวนั้นและตอนนี้นี่เราก็ได้สวิตช์มาแล้วทำการติดตั้งเลยดีกว่าว้าวสุดยอด มาทำการติดตั้งไปที่ประตูเลย ข้างในมันจะมีอะไรนะ ทะเดิน อะไรเนี่ย นี่มัน อะไรกันเราต้องปีนขึ้นไปเหรอเอ้ารีบปีนแล้วไดโนโอเคเจ้าแม่นำไปเลยอู้ข้างบนนี่อย่างสวยอะเฮ้ยทุกคนมันมีประตูวาร์ปอีกเดี๋ยวเราไปต่ออุ้ย มาโผล่ที่บ้านร้างนะคะตอนนี้เราอยู่ที่บ้านร้างแล้วเราจะต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ แต่ทางออกมันอยู่ที่ไหนล่ะ โอเคทุกคนมีประตูหนึ่งบานตรงนี้นะคะเราต้องหาหีบก่อน เอ๊ะมันมีกล่องไหมล่ะอยู่ไหนแล้วเนี่ยหุยมีผีด้วยข้างนอก น่ากลัวเออนี่ไงนี่ไงเจอแล้วค่ะ โอเค เอาสวิตช์มาเลยจากนั้นนะคะเราก็มาติดตั้งที่ประตูตรงนี้ค่ะ อุ้ยข้างในนี้ทุกคนมันมีเพียบเลยมีกล่องเก็บของเพียบเลยนะคะ เอ๊กล่องไหนล่ะเนี่ยฉันเจอแล้วมาทางนี้ไดโน เจ้าแม่เจอแล้วเหรอใช่เดี๋ยวฉันจะไปติดตั้งประตูตรงด้านนู้นนะ โอเคโอเค มาค่ะมาดูกันว่าตอนจบของแบบนี้มันจะเป็นยังไง โอเคฉันเข้าไปแล้ว เฮ้ยผีหลอก เอ๊ะดูเหมือนมันจะไม่ออกมานะเจ้าแม่ ใช่มันถูกขังอยู่ในกรงอะ นั่นคือบอสตัวที่หนึ่งและนี่คือบอสตัวที่สองเฮ้ หน้าตามันโอ้ยตามันเริ่มแดงขึ้น โอเคเราต้องหาทางไปต่อ นี่ไงเจอแล้วเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะทางตัน ฮะอะไรนะทางตันอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วมันไม่มีทางไปต่อสวิตช์ก็หมดแล้วทำยังไงดีอะ แล้วนั่นอะไรน่ะ ไม่สิมันต้องมีทางไปต่อ
บางทีเราก็ไม่มีทางไปต่อหรอกเจ้านายบางทีเจ้าของแมปเขาอยากจะขังเราไว้ที่นี่กับผีตัวนี้ก็เป็นได้
เดี๋ยวฉันไปหาก่อนนะ โอ้โหทุกคนดูเหมือนว่าเราจะไม่มีสวิตช์แล้วนะคะสวิตช์ที่ติดตั้งอันนี้มีห้องที่หลอกแล้วด้วยอะทุกคนแล้วดูดิ ห้องนี้นะคะมันแบบพอเข้ามาแล้วใช่ป่ะทุกคนมันไม่มีอะไรเลยโอ้ยไม่จริงใช่ไหม เฮ้ยแล้วบอสตัวต่อไปมันหน้าตาเป็นยังไงนะคะไหนขอส่องดูหน่อย ตรงนี้นะคะคือบอสตัวล่าสุดที่เราเจอ มันก็ไม่มีของอะไรให้เราเก็บ โอ้ย และในวันนี้ ฉันคิดว่าฉันคงจะต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่กับเจ้าแม่นาคีตลอดไป คงมีสักวันที่บอสตรงนั้น จะทลายประตูเข้ามาหาฉันได้ ฉันออกไปจากที่นี่ไม่ได้อะ
เจ้านายจะร้องไห้ทำไมเนี่ย
ใครก็ได้มาช่วยฉันที
เจ้านายหยุดร้องเดี๋ยวนี้เลยนะ ไดโนฉันบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าอย่าร้อง เจ้าแม่เจอไหมไม่เจอจ้าไม่เป็นไรนะอย่างน้อยเราก็ยังมีกันและกัน
ไม่นะ หนูไม่อยากอยู่กับบอสตัวนี้
เฮ้ยเป็นไรหนูมาอยู่ด้วยกันดิสนุกจะตาย
และถ้าใครนะคะอยากจะเล่นแบบนี้เนี่ยก็สามารถเล่นได้นะคะทุกคนใน ID ที่พี่ขึ้นเอาไว้ให้นี้เลยเกม miniworldblockart นะคะมี map สนุกๆให้น้องๆมาเล่นเพียบเลยนะคะอย่าลืมดาวน์โหลดแล้วก็มาเล่นด้วยกันเยอะๆนะวันนี้นะคะพี่ซีกับไดโนก็ต้องขอตัวไปหาทางออกต่อกันแล้วนะ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่จ้า
อยากเล่นเกม miniworldblockart ดาวน์โหลดเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยแล้วเจอกันในเกม miniworldblockart นะเมียว